หมดสภาพเลยครับ หมดสภาพเลย หน้าไหม้หมด เหนื่อยมาก ลุยป่ามาเลย ตายครับ ตาย
หากทุกท่านยังจำได้ครับ ความเดิมตอนที่แล้วตอนก่อนๆที่ผมเคยมาแหลมกระทิง จำได้ไหมครับทริปนั้นแหละครับทำให้
อยู่แถวนี้นี่เอง
ผมเกิดคลิปนี้และคลิปนี้ผมดองไว้นานมากๆคือหลังจากวันที่ผมไปแหลมกระทิงแค่วันเดียวเท่านั้นครับผมอีกวันหนึ่งผมก็มาหมายเดิมเลย
โดนแล้ว
และสิ่งที่มันทำให้เกิดคอนเทนต์นี้ครับนั่นก็คือ ผมกำลังจะไปอีกหนึ่งปลายแหลม ที่ผมคิดว่ามันคงจะมีปลา เยื้องๆกับแหลมกระทิงนี่แหละครับขวามือของแหลมกระทิงเป็นหมายที่ผมกำลังจะไปในวันนี้และนี่ครับคือเส้นทางจากบ้านของผม อำเภอถลางครับยิงตรงเข้ามานะครับที่ ตำบลราวัยเรามุ่งตรงไปที่หาดในหานครับ หาดในหานนะครับตำบลราวัยนะครับนี่ฮะตามเส้นทางมาเลยครับ พิมพ์คำว่าแหลมกระทิงมันก็จะขึ้นแล้วนะครับ มันจะไปขึ้นตรงที่รีสอร์ทบ้านกระทิงครับ จุดที่เราจะต้องนำรถไปจอด ถ้าจอดในบ้านกระทิงจะมีค่าจอดนะครับ หรือว่าบางท่านอาจจะเอาไว้จอดไว้หน้ารีสอร์ทบ้านกระทิงนะครับแล้วก็เดินลงมาตามทางนี้เลยครับ พอถึงหน้าชายหาดครับหลังจากนั้นเราก็เดินตามแนวชายฝั่ง เลาะหินมาเรื่อยๆครับเลาะตามแนวชายฝั่งมาเรื่อยๆดังที่ผมขีดเป็นแนวสีส้มไว้นะครับเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้ามเขาประมาณ3ลูกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาจุดที่เขาเรียกว่าปลายแหลมกระทิงที่จุดชมพระอาทิตย์ตกดินและนี่คือจุดที่ผมไปตกปลาที่ได้ปลา ไซส์ใหญ่ๆนะครับจุดนี้และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นทำให้ผมไปที่ที่หนึ่งที่ปลายแหลมอีกปลายแหลมหนึ่งทางขวามือครับและจุดนี้คือจุดที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยครับผมคิดในใจนะครับว่ามันต้องมีปลาแน่ๆน้ำมันค่อนข้างลึกเลยครับ และนี่แหละครับคือทำ คลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าวันนั้นเนี่ยผมไม่รู้จริงๆครับความไม่รู้ครับไม่รู้ไม่ผิดครับ จะหาว่าผมโง่ก็ยังได้ครับคือผมก็ไม่ได้ถามใครด้วยครับว่าตรงนั้นเนี่ยจุดนั้นเขาเรียกว่าอะไรผมเลยตัดสินใจ ไปครับ
ได้แล้ว สุดยอด สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ มานานหรือยังครับ เดี๋ยวเช้า ต้องพบลูกปลาเล็กครับ
พอมาถึงหมายเราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เริ่มตกปลากันเลยครับ ที่เราตกวันนี้ครับเป็น CarolinaRig ครับ เหมือน คลิปเก่าเลยครับ ที่มาตกได้ปลาเสียตัวใหญ่ก็จุดนี้เลยครับ มีเวลาสัก 20 กว่านาที ช่วยติดตามคลิปนี้ให้ผมสำหรับท่านไหนที่ชอบตกปลา และท่านไหนที่ชอบไปหมายใหม่ๆ อยากให้ท่านได้ดูคลิปนี้ครับ แล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้อะไรจากคลิปนี้นะครับ
หลังจากนั้นครับ หลังจากที่เราเจอลุงครับ จุดนั้นเลย เราก็เดินขึ้นเขามานิดนึงครับ แล้วเราก็เดินไปต่อ จนไปถึงจุดหมาย จุดแรกที่เราจะเริ่มตกปลา และจุดหมายของเราครับ เดี๋ยวท่านจะได้เห็นว่ามันคือปลายแหลมอีกหนึ่งปลายแหลมครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับจุดที่ผมตกปลาทางขวามือครับ ด้านโน้นเลยครับ เรากำลังจะเดินไปครับ และช่วงเวลานี้ครับ มันก็เป็นช่วงเวลาที่ผมชิลมากๆ เพราะผมมาถึงจุดหมาย ตรงบริเวณนี้ประมาณ 9 โมงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราถึงจุดหมายที่ผมบอก กี่นาทีครับ
มาแล้ว
เราถึงจะถึงจุดหมายจุดนั้นครับ
ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไร โอ้ยกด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 
Come on.
โอ้โห กระพงเหลืองขมิ้นครับ น่าจะกระพงครับ น่าจะเป็นกระพง มาแล้ว โอ้ยมากล้วยอ่ะ ไฟแดงสวย
หลังจากที่ตกมาได้สักพักครับ ได้ปลาประมาณ 2-3 ตัว เราก็เดินจากจุดนี้ครับ เลาะ หน้าผา เลาะหินไปเรื่อยๆครับ มาอีกจุดหนึ่งแล้วครับ
โอ้โห ปลาแพะ แพะแดงครับ แพะแดงหางจุด
ปลาอะไรครับ แรงไหมครับ
Oh, come on.
มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับ
ตัวแรก
Yeah!
กล้วยตัวแรก
โอ้ดึงแรงครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ มาแล้วครับมาแล้ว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 ครับ
มาแล้วครับมาแล้ว น่าจะปลากล้วยลักษณะ โอ้โหเหลืองขมิ้นครับ
หลังจากที่เราเดินทางเกือบจะถึงครึ่งทางครับ จุดที่เราจุดตกเมื่อกี้นี้นะครับเราก็เดิน ตรงไปเรื่อยๆจนมาถึงจุดจุดหนึ่งครับที่ผมถือได้ว่าเป็นจุดที่ผมคิดหนัก และเป็นจุดที่ผมต้องตัดสินใจว่าผมจะไปต่อหรือเปล่า เพราะจุดนี้ครับ ระยะทางที่เราจะต้องเดินไปเราต้องปีนเขาขึ้นไปครับมาดูกันครับว่าเราจะปีนเขาปีนหินปีนผา มันเป็นยังไงไปดูครับ เรามาพูดถึงอุปกรณ์ที่เราจะต้องถือในมือครับ สิ่งที่ผมนำมานั่นคือกระติก1ใบค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็คันเบ็ดอีก1คัน ซ้าย ถือขวาถือนะครับ แล้วเราก็เดินเลาะตามหินแบบนี้มาครับ แล้วจุดนี้แหละครับที่ทำให้เราต้องคิดหนักครับ สุดท้ายทุกท่านคิดว่าผมจะไปไหมครับ ทำมาขนาดนี้แล้วใช่ไหมฮะ ผมตัดสินใจไปครับ ยังไงก็ต้องไปให้สุดครับ ก็พยายามมองครับว่ามันจะไปยังไงได้บ้างนะครับ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือ ปีนกันทางซ้ายนะครับ ถ้าทางขวาเลยต้องขึ้นเขาไป ซึ่งผ่านกอหญ้าแล้วก็ทุ่งหญ้าอีกเยอะเลย ไม่รู้ต้องเจออะไรบ้าง แล้วมันค่อนข้างยากกว่าเดิมแน่ๆ ในความคิดของผมตอนนั้น เลยตรงนี้ละไม่ไกลครับ แล้วก็ ผมมั่นใจนะครับ มั่นใจในขาของตัวเอง มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองว่าผมจะต้องไปให้ได้ นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมไม่มั่นใจนั่นคือรองเท้าของผมแค่นั้นเองครับนะฮะ ผมเลยไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ ดูครับความทะเยอทะยานที่อยากจะไป ถึงจุดหมายที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างไร นะฮะ วางของเสร็จเรียบร้อยครับ เราปีนสิครับ รออะไรครับ จุดนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่ามันสูงราวๆสัก 3 เมตรได้ครับก่อนที่ผมจะขึ้นมา หลังจากที่ผมขึ้นมาเช็คหมายเช็คสภาพเรียบร้อย ผมต้องย้อนกลับลงไปเพื่อที่จะไปเอาของไปเอาคันเบ็ด แล้วก็ไปเอา ถังน้ำแข็ง ขึ้นมานะครับ แล้วเป็นการขนทีละอย่างด้วยนะครับ นะฮะไปเรื่อยๆ เนิบๆ ผมถึงจุดนี้เนี่ยราวๆสัก 10 โมงครึ่งนะฮะ 10 โมงครึ่งผมถึงจุดนี้ละ ตอนนี้น้ำในกระติกของผมยังใช้ไปได้ไม่เยอะครับ เพราะยังเสียพลังงานไปไม่เยอะครับ แต่ว่าจะเสียพลังงานที่ตรงจุดนี้แหละ ผมว่าน่าจะเหนื่อยหนักพอสมควร นี่ฮะ จากจุดนี้นะครับ ที่เราต้องข้ามไป ไปยังจุดหมายจุดนี้ นี่นะครับ เลยครึ่งทางมาแล้วครับ เราจะไปจุดตกปลาจุดนี้ฮะ ผมมาอยู่จุดนี้ได้ปลาประมาณสัก 2 ตัว นะครับ ตกอยู่นานครับ ก็ได้แค่ 2 ตัว หลังจากนั้นครับ เราก็เดินไปต่อจากจุดที่ผมข้ามมาเมื่อกี้นี้ ปลายทางของผมอยู่ไม่ไกลแล้วครับ ตรงไปนู่นเลยครับ นั่นก็คือปลายแหลมที่เรามองมาจากจุดแรกที่เราอยู่แหลมกระทิงนะฮะ เส้นทางของผมที่ผมเดินทุกท่านดูตามเส้นนะฮะ ผมเดินตัดขึ้นเขาครับ จุดนั้นเนี่ยที่ผมวงกลมนั่นก็คือป่าไผ่ครับ ผมไปเจอป่าไผ่แล้วก็ ไปสุมอยู่ตรงนั้นอยู่นานเลยครับ ไปมั่วอยู่นาน ไปหลงอยู่นานครับ ไปต่อไม่ได้ครับ ตัดสินใจครับ ไม่ขึ้นไปต่อครับ ตัดสินใจเดินลัดทางซ้ายไปหาต้นไม้ใบหญ้าสีเขียวครับ นะฮะ ทางซ้ายวงกลมแดงนั่นแหละครับ เดินตรงเข้าไปลัดเข้าไป ลัดป่าไปครับ ผมจำได้ว่าจุดที่ผมไปนั่นนะฮะ มันมีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ก้อนนี้แหละครับ ซึ่ง เป็นก้อนหินที่ ผมไปต่อไม่ได้ครับ เพราะว่าข้างๆหินจะเป็นเหว ผมเลยตัดสินใจเดินวนกลับมาไปที่ต้นไม้ครับ ลุยป่าเข้าไปเป็นต้นเหมือนกับต้นมะม่วงต้นอะไรไม่รู้ครับ เต็มหมดเลยนะครับ จุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่ทุกท่านไม่เคยเห็นครับ มันคือถ้ำครับ มันเป็นถ้ำหินนะครับ ที่มีช่องลอดได้นะครับ เป็นถ้ำลอดคือผมให้จุดนี้เนี่ยเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ เป็นถ้ำลอดหมายเลขหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปพักอยู่จุดนี้สักพักหนึ่งผ่าต้นไม้ใบหญ้า โอ้โห ทุลักทุเลสุดๆครับ ผมยังกลับมานั่งคิดนะครับว่าผมไปทำไมวะเนี่ย อุทานมาเยอะมากช่วงนั้นนะครับ หลังจากที่ผมจบทริปนี้ไปทำไมเนี่ยไปวุ่นวายทำไมนะ ลองดูครับ ดูความทะเยอทะยานของผมที่จะไปจุดนั้นให้ได้ครับ รองเท้าก็หลุดก็ช่างมันครับ ไปให้ถึง ไปให้มันรู้ ไปให้สุด ในใจตอนนั้นคืออยากจะกระโดดดิ่งลงน้ำแล้วว่ายน้ำไปทิ้งทุกอย่างเลยครับ แต่มันทำไม่ได้ครับ ไปดูกันครับว่าผมจะพยายามไปยังไงต่อ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ผมจบทริปนี้นะฮะ ผมยังไม่คิดอยู่เลยว่า ผมกำลังใกล้ความเป็นความตายมากๆเลยครับ ผมไปทำอะไรที่จุดนั้น ผมห้อยพระอะไร เทวดาศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนถึงได้คุ้มครองผมได้นะครับ ผมรอดจากจุดนี้มาได้ยังไง จุดที่ผมยืนอยู่ จุดที่ผมไปแต่ละที่แต่ละจุดนะครับนี่แหละฮะ ทุกท่านดูครับ มันมีถ้ำลอดครับ ทางขวามือทุกท่าน ตรงกลางกล้อง มันมีถ้ำลอดลงไปเห็นไหมครับ และผมก็ไปแวะ บนลานหินครับ มันเป็นลานหินที่มองลงไปทุกท่านครับ ผมเชื่อเลยว่ามันสูงราวๆสัก เป็น10 เมตรนะครับ ถ้าลงไปคือตายอย่างเดียว ผมแนะนำไม่พิการด้วยครับ ตายอย่างเดียวจริงๆนะฮะ ผมเลยนั่งพักจุดนี้ แล้วก็ ดื่มน้ำ เกือบหมดขวด นะฮะเสียพลังงานไปเยอะมากจุดนี้ นั่งพักอยู่นานครับ นะฮะเริ่มคิดนู่นคิดนี่ว่าจะเอายังไงต่อไปต่อดีไหมครับ แต่มัน อย่างที่ท่านคิดแหละครับ ผมไปต่อครับนะฮะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจครับ ผมเก็บข้าวของจากจุดนี้ ไปต่อลอดถ้ำลงไป แล้วเราก็จะไปทางขวามือ เดินเลาะไปเรื่อยๆ ตอนนี้เนี่ยจุดหมายของเราอยู่ด้านหน้าแล้วครับ จุดนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ว่าจากจุดที่ผมเดินไปนี้ที่ผมวงกลมสีแดงเอาไว้ เป็นถ้ำลอดหมายเลข1นะครับ ผมกำลังจะเดินข้ามจุดนี้ไป แล้วก็เดินไปสู่จุดหมายปลายทางตรงด้านหน้าของผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมไปเจออะไรมาบ้าง และเขาบอกเกริ่นได้เลยครับว่าจุดนี้จุดที่2ที่ผมวงกลม เป็นจุดที่เซอร์ไพรส์ที่สุดเท่าที่ผมเคยไปออกหมายมาเลยครับ เพราะผมไม่เคยเห็นที่นี่มาก่อน ไม่เคยถาม ไม่เคยรู้ว่าที่นี่คือที่ไหน นี่นะฮะ ลอดถ้ำลงมาแล้ว แล้วก็ขนอุปกรณ์เช่นเดิมครับ กระเป๋าสะพายหลัง กระติกครับ ที่ขาดไม่ได้ มีน้ำเย็นๆอยู่ รอเราอยู่ แล้วเราก็ถือคันเบ็ดคู่ใจของเรา โดยที่ไม่สนเลยว่ามันจะหักหรือไม่หัก หลังจากที่เราประคองตัวเองครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ เดินลงมาไต่เขาครับ ซ้ายมือนี่คือเหวนะครับ และผมก็เลาะไปตามหินนะครับ ข้างๆ เรื่อยๆ สิ่งที่ผมจับได้ก็มีแค่เศษก้อนหินจริงๆครับ ที่มันบางๆ แล้วก็รากต้นไม้กิ่งไม้ที่มันผุพังเลยนะฮะ เสี่ยงลงไปคือร่วงลงไปก็คือตายอย่างเดียว และสิ่งที่ผมจะต้องข้ามไปก็ต้องเหยียบต้นไม้ที่มันตายนี่แหละครับ นะฮะ ไม่รู้เลยว่ามันคือต้นอะไร แล้วมันจะพุกไหม มันจะหักไหมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมก็ต้องไปให้ได้ครับ ดูความบ้าของเขาสิครับทุกคนนะฮะ หลายๆคนคงดูคลิปนี้แล้วบอกว่า แล้วมึงจะมาทำไม มึงจะตัดสินใจกลับบ้านตั้งแต่แรกก็จบแล้วเลย จะดันทุรังมาทำไมนะ แต่นี่คือสิ่งที่ผมอยากทำให้มันสุดครับนะฮะ ต่อให้มันยากเย็นแค่ไหนผมก็จะไปดูครับ ดูความพยายามของเขา ถือตอนนี้บอกได้เลยว่าขาผมอ่อนแรงมากนะครับ ไม่มีแรงเลยนะฮะ เดินขาเปรี้ยๆ เดินแบบเอื่อยๆ ลงทีหนึ่งก้าวทีหนึ่งก็ไม่ไหวแล้วนะครับ นู่นฮะ ปลายแหลมที่เรามานะครับ มาถึงจุดนี้ได้ยังไง ไม่ทราบเช่นเดียวกัน ตอนนี้ผมมาถึงจุดๆหนึ่งแล้วครับ อยากให้ทุกท่านได้เห็นเองครับว่าจุดนี้มันเป็นอย่างไร และนี่คือความสวยงามของธรรมชาติครับ
ว้าว Amazing Thailand. Whew.
เฮ้ย เฮ้ย ใส่ขลุก เฮ้ย
ใช่แล้วครับ ที่ท่านเห็นตรงด้านหน้าผมตรงนี้มันคือ ถ้ำลอดครับ มันคืออุโมงค์ที่เราสามารถลอดจากด้านบนจุดนี้ลงไปด้านล่างที่เราเดินมาได้ครับ ดังนั้นมันกลายเป็นจุดที่2ที่ผมเขียนไปว่าถ้ำลอด หรือว่าอุโมงค์ที่เราสามารถลอดหินได้นะครับ นี่คือจุดที่2แล้วเรานั่งจุดนี้ครับ แล้วเรามองออกไปด้านนอกจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆและนี่คือ
นี่ครับทุกคน สิ่งที่
แหลมกระทิง
ธรรมชาติสร้างมา สุดยอด เหนื่อยมาก ลุยป่ามาเลย วิวมองให้ขึ้น ไว้หลบร่มหลบฝน กินข้าว แหลมกระทิง อยู่นู่น
ผมยอมรับเลยครับว่า ความเหนื่อยของผมมันไม่สามารถแลกกับความสวยงามที่ผมได้พบเจอได้ แต่มันยังหักล้างกันได้อยู่ครับ มันสวยมากจริงๆกับสิ่งที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนตั้งแต่แรกครั้งแรกที่เจอ แต่สิ่งที่ผมไม่ประทับใจเลยนั่นก็คือขยะที่นักตกปลา ที่มาตกปลากลางคืนหรือว่ามาเฝ้าตอนกลางคืนหรือว่ามาตกกันไม่ว่าเวลาไหนก็ตามแต่เขามาทิ้งขยะ ผมไม่แฮปปี้เลยครับแต่ว่าโดยรวมแล้ว
มาแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไร ดึงอยู่แล้วเนี่ย
บรรยากาศ ที่ผมได้มาถึงจุดนี้ก็ถือได้ว่าสุดยอดที่สุดแล้วครับ
ปลากล้วยหรือเปล่า
ผมมาถึงจุดนี้และได้เริ่มตกปลาราวๆบ่ายโมงตรงครับ
โอ้โหกระพงเหลืองขมิ้น
Come on.
ตอนนั้นขุนทองครับ ลายสวยเลย
โอ้โหกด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  ส่งไปที่กระมงครับกดอย่างนี้กดอย่างนี้มากินเลียมข้างอีกกระมงแน่ๆมาดูครับ
เอ้าหลุด โอ้โห บูฟิน โอ้โห เก็บขยะครับ เก็บขยะ ทำดีเพื่อสังคม สรุปผลวันนี้ครับ กลับแล้วครับ ปลาไม่มีเลย นะปลาไม่เข้าเลยวันนี้นะครับปลาใหญ่ไม่เข้าเลย ไม้แหลม ข้างๆแหลมกระทิงนะผมไม่รู้ชื่อเหมือนกันเดี๋ยวจะหาให้นะครับถ้าหาเจอ โอเควันนี้ครับมาล่ากล้วยญี่ปุ่น นะฮะ โอเคเราเดินมาไกลครับลองเผื่อเวลาเดินกลับด้วยนะครับนะแค่มาลองหมายครับว่าหมายนี้มีปลาไหม แต่จุดนี้มีคนเฝ้านะฮะ มีคนเฝ้าปลาเพราะว่ามีแป๊บที่เขาไว้เสียบ เบ็ดนะฮะอยู่ แสดงว่ามีคนมาเฝ้ากลางคืนนะฮะน่าจะมีแล้วก็ปลาใหญ่ก็น่าจะมีด้วยนะครับ หมายน่าตีเซิร์ฟจริงๆนะฮะ แล้วก็โอเค วันนี้ได้เท่านี้ก็โอเคครับนะฮะปลาไม่กี่ตัวตัวเล็กๆนะฮะรวมกับของเก่าด้วยแล้วก็พอได้แจกจ่ายนะฮะพอได้แจกจ่ายญาติพี่น้องคนนู้นคนนี้ นะครับโอเค คลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดท้ายแล้วกันนะครับ แล้วก็คง อีกนานเลยก็จะได้เจอกันแต่ก็พยายามจะหาคลิปอะไรสนุกๆมาให้ดูนะครับ โอเค หวังว่าจะเพลิดเพลินกันนะครับ หมายใหม่ๆที่สวยๆ ไปรอบหน้าไว้มาอีกครับ ต้องหาทางที่ดีกว่านี้ ไม่ลุยป่าแล้ว เหนื่อยมาก โอเค ฝากไว้ด้วยครับนะฮะ ถ้าชอบนะฮะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวสุภาพาไปครับ วันนี้ขอลาไปก่อน นะฮะ สวัสดีครับ
ถามว่ามาครั้งนี้ผมได้อะไร ได้ไปเยอะเลยครับ
บาย
ได้ประสบการณ์ ได้ความไม่รู้ ได้ความเหนื่อย วันนั้นผมบอกได้เลยครับว่าผม จะตายให้ได้จริงๆ เหนื่อยมากๆครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องมาเหนื่อยอะไรขนาดนี้ในการตกปลา หลังจากวันนั้นผมหยุดไปหลายวันเลยครับ และนี่ครับคือเส้นทางจากจุดเดิมครับ เราจะตรงไปที่ แหลมกระทิงนะครับ ผมเดินขึ้นไปด้านบนครับ เชื่อไหมครับ สิ่งที่ผมไม่คาดคิดนั้นมันก็เกิดขึ้นครับ คือผมไปเจอเจ้าของสวนปาล์มครับ แล้วก็ตรงนี้รถสามารถเข้าไปถึงทุกคน พระเจ้าช่วย ไม่น่าเชื่อ คือผมทำอะไรลงไป ผมเดิน ทำอะไรลงไปครับ หลังจากที่ผมขึ้นมาและผมเห็นลานจอดรถผมถึงกับทรุดเลยทุกคน มันมาทางหาดนุ้ยได้ครับ หาดนุ้ยครับทุกคนจำชื่อนี้ไว้ครับ แล้วผมไปทรมานเพื่ออะไรทุกคน นี่คือบทเรียนที่ผมจำไม่ลืม
หมดสภาพเลยครับ หมดสภาพเลย หน้าไหม้หมด ไหม้สุดๆ ตายครับ ตาย พักเหนื่อย ดูแลหน้ากันไปครับทริปนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์ พอแล้วครับ กับการหาหมายใหม่พอแล้ว ไปครับ กลับกัน